สวัสดีค่ะ จากที่เคยบอกว่าสิไปเยี่ยมกระท่อมของสองนักวิจัย ก็กลายเป็นว่าเราไปส่งซื่อๆค่ะ เพราะว่าลมแรงและก็คลื่นแรงนำค่ะ เลยบ่สะดวกสำหรับสิถ่ายเทนักท่องเที่ยวลงเกาะค่ะ เราก็เลยเบนเข็มมาอีกทางหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งของเกาะก็เจอที่เกาะตรงนี้ค่ะ ตอนแรกว่าสิลงตรงน้ำแข็งนะคะ ลานน้ำแข็งพันปี แต่ว่ามีหมีนอนอยู่บนน้ำแข็งอยู่ข้างหน้าค่ะ ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยเปลี่ยนใจมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เตรียมมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าเกาะอีกด้านหนึ่งสิเป็นจั่งใดค่ะ
เบิ่งปลาวาฬค่ะเบิ่งปลาวาฬใช่ เนาะปลาวาฬ
Det er andre sida. Hallo.
Andre.
Andre sida.
Skal vi dit, eller?
Det er denne sida.
Kan hende det var lenger forover.
Hei, ser dere hvaler?
Nei.
<laughs> Vi labber det.
Det er den siden her, ikke sant?
Ja, det var ingen på andre, iallfall som jeg så heller. Port side, jeg vet ikke. Jeg trodde kanskje det var på andre siden da.
Det er pip, pip. Er det det?
Ja, det var
เบิ่งปลาวาฬค่ะ เบิ่งปลาวาฬ บ่เห็นเลย ต้องใช้กล้องส่องทางไกลค่ะ แล่นมาบ่ทันเนาะ ฟ้าวแต่ถือกล้อง นอนหลับอยู่ ทางการประกาศว่า ปลาวาฬ ปลาวาฬ ภาษา อ้าว กระโดดจับกล้องได้แล่นมาค่ะ สุดท้ายบ่เห็นจ้อย บ่ทัน นี่แหละค่ะ สถานที่ที่จะลงไปเล่นน้ำ เล่นน้ำมาย่างตรงนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจตรา ตอนแรกว่าสิลงทางพุ้นค่ะ ทางพุ้นบ่ได้ เพราะว่าหมีขาว บ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะ ที่สิแล่นเบิ่งปลาวาฬแหน่ หมีแหน่ ยากขนาด แต่ว่าวิวรอบข้างอย่างสวยงามค่ะ อากาศก็ดี ร้อนก็บ่ร้อน จักหน่อยก็สิได้ไปพายแคโน ก็คือพายล่อง เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจตราก่อน เพราะว่าย้านหมีนะ ย้านหมี เขาก็เลยต้องตรวจตราว่าปลอดภัยสำหรับไอ้นักท่องเที่ยวบ่ ไปเบิ่งค่ะ ข้าแต่แล่นนำปลาวาฬหลายค่ะ เกิดการช็อก กินกาแฟดับช็อกก่อน นอนตื่นก็บ่ตื่น พอประกาศว่า ปลาวาฬ ปลาวาฬ แล่นตาสวดออกมาจากห้อง จับได้แต่กล้อง ตอนนี้กำลังเมา มึน ทางพุ้นก็เป็นรีเซพชันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องประชุม เบิ่งห้องประชุมค่ะ นี่คือห้องประชุม เขาก็จะบอกรายละเอียด มื้อนี้สิเฮ็ดหยังแหน่ โน่นนี่นั่น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ให้ความรู้เรื่อง ก็มีกล้องจุลทรรศน์ให้ส่องพวกไอ้น้ำ พวกไอ้สัตว์โลก แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์ ทางพุ้นก็พิพิธภัณฑ์สัตว์ค่ะ นี่ก็จะเป็นจอบักใหญ่ เรือลำที่อยู่ตอนนี้เนาะ เบิ่งแข้ว แข้วแมวน้ำยาวขนาด กับแข้วปลาวาฬ สูงใหญ่กว่า 2 เมตร
ค่ะ เป็นไดแน่ค่ะ บรรยากาศสวยงามบ่ค่ะ ก็กลายเป็นว่าต้องมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้านี่ก็จะเป็นคลิปในการชมวิวทิวทัศน์อยู่บนเกาะค่ะ มาติดตามกันเลยเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ